สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันก็มาอยู่ที่ เกาะมัดสุมค่ะ เกาะมัดสุมพาราไดซ์สมุยไทยแลนด์นะคะ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือเกาะหมูนะทุกคน เกาะมัดสุมเนี่ยอยู่ทางใต้ของเกาะสมุยนะ โอ้ยบรรยากาศดีอากาศดีมากเลยนะคะ ต้นมะพร้าวมะพร้าว สายแดดแสงแดดสายลมสองเราไหมคะ อันนี้บรรยากาศเดี๋ยววันมาดูบรรยากาศวันนี้นะ เพราะว่า อาทิตย์ที่แล้วนี่ก็คือแบบว่ายังไงอะคะฝนตกฝนตกค่ะทุกคน อ่า แล้วทีนี้ พอฝนตกปุ๊บ มันก็เป็นคลื่นเป็นลมใช่ไหมมันเป็นคลื่นนะวันนี้อากาศดีนะคะสวยมากเลยเห็นไหมคะทุกคนนี้ตรงนี้เป็นเวิ้งอ่าวนะเวิ้งหาด เอ่อช่วงนี้น้ำขึ้นนะคะทุกคนนะน้ำขึ้นน้ำก็จะเต็มปับปับแบบนี้เลยค่ะนะคะ ไอ้ที่ข้างหน้าดิฉันก็คือเป็นเกาะสมุยนะคะทางใต้ของเกาะสมุยนะคะ อ่าเดี๋ยววันนี้วันเอาเอามุมนี้มาให้ดูก่อนนะที่นี่เขามีหมูนะทุกคนมีหมูอ่าเขาเรียกว่าเกาะหมูค่ะแต่วันนี้เอาดูดูหาดก่อนเนาะดูหาดก่อนหมูเดี๋ยวค่อยดู <laughs> มีเยอะค่ะหมูที่นี่สี่ห้าสิบตัวได้ อ่าตอนนี้วันก็เอาเวิ้งอ่าวเนี่ยเวิ้งอ่าวหน้าหาดเกาะหมูเกาะมัดสุมมาฝากทุกคนนะคะบรรยากาศดีมากค่ะเหมาะสำหรับการลงไปแช่น้ำว่ายน้ำแบบนี้ค่ะเป็นน้ำทะเลน้ำเค็มนะทุกคนเค็มปีปีปีเลยค่ะ อ่าวันนี้ดิฉันก็พาลูกทัวร์มา อ่า ดำน้ำ snorkeling ดูหมูนะคะทุกคนอากาศดีเวอร์วังอลังการค่ะทุกคนเห็นไหมคะเห็นยอดมะพร้าวไหมคะเพราะเราอยู่เมืองเกาะนะทุกคนเมืองเกาะมันก็ต้องมีมะพร้าวแหละอืมนะคะ สวยงามมากค่ะทุกคนดูมุมนี้นะยอดมะพร้าวกับท้องฟ้าท้องฟ้าเป็นแบบนี้เลยที่หน้าเกาะหมูใกล้เกาะสมุยนะคะทุกคน คือก็เราพวกเราก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะอยู่ที่ไหนก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ นักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาตินะคะวันนี้ก็มันเช้าอยู่ค่ะคนยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวสักพักสักครึ่งชั่วโมงให้หลังก็มากันตึมตึมตึม <laughs> นะคะสวยงามค่ะสวยงามวันนี้ก็เอาไปเอาเอามุมสงบมาฝากเพื่อนๆนะคะมุมสมุมสงบหน้าหาดเกาะแตนนะ ใช่ <coughs> แล้วโทษค่ะ <laughs> คืออากาศมันดีพออากาศดีแล้วก็ทุกคนก็ออกมาอยู่ข้างนอกกันใช่ไหมเออไปดูนั่นดูนี่กันนะนะแต่ถ้าฝนตกมันก็สวยไปอีกแบบนึงนะเออถ้าฝนตกเนี่ยน้ำมันก็จะเป็นสีเข้ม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 ขึ้นเลยอ่ะอ๋อนั่นแหละเป็นสีเข้มขึ้นเลยแล้วก็ พวกเราก็ เจอกันคือเราอยู่เมืองเกาะก็เจอกันหลายสภาพอากาศนะคะเพราะว่า มันมีหลายอย่างน้ำขึ้นน้ำลงมีคลื่นมีลมเออมันต้องเช็ควันต่อวันเลยบางทีนะแต่ว่าถ้าเขาพยากรณ์อากาศว่ามีคลื่นลมอะไรแบบนี้มันก็จะแบบ คือมันมันเจ๋งมากอะคือพยากรณ์ได้เป๊ะมาก <laughs> ก็จะกลัวๆกันหน่อยเนาะแต่ไม่เป็นไรพวกเราก็อยู่เมืองเกาะค่ะทุกคนเราก็วันก็อยู่เมืองเกาะสมุยนะวันก็อยู่เกาะเราอยู่เมืองเกาะใช่ไหมแล้วทีนี้ อากาศอะไรมันก็แปรปรวนเราก็ต้องคอยเช็คกับกรมอุตุเนาะเออเวลาเขาเตือนมาเราก็ เออ อันไหนที่ออกได้เราก็ออกเรือใหญ่ห้ามออกจากฝั่งไม่ต้องออกเรือเล็กห้ามออกจากฝั่งเราก็ไม่ต้องออกค่ะนั่นแหละ แต่ช่วงนี้อากาศดีค่ะนู่นไปจนถึง ปีใหม่นั่นแหละ อืมนะคะ ช่วงนี้น้ำขึ้นค่ะเห็นไหมน้ำเต็มหาดเลย ปกติแล้วมันจะลงไปทางนู้นนะคะมันจะลงไปประมาณเนี้ยนะอืมนะคะ ทุกคน วันนี้กวนก็เอาบรรยากาศ หน้าหาด เกาะหมูมาฝากนะคะ เกาะหมูหรือเกาะมัดสุมนะทุกคน เออวันนี้ดูหาดก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยดูหมูนะทุกคนใจเย็นๆ <laughs> นะคะ ทุกคนคือชอบวันชอบมุมเนี้ยเออนั่งใต้ต้นมะพร้าว นั่งใต้ต้นมะพร้าวแล้วก็ดูหาดตรงนี้ค่ะ ทุกคนแบบนี้เลยนะอ่า วันนี้วันก็เอามาฝากเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูหมูค่ะ ทุกคน วันนี้ขอดูหาดก่อนนะคะ หาดสวยค่ะวันนี้ คือมันสวยอะ่ะ เพราะว่าเราต้องเก็บทุกช็อตที่ว่ามันสวยงามเวลาอากาศเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยนะอ่าโอเคนะคะ ทุกคนวันนี้ เอ่อฝากชมเพลินๆนะคะ ขอ จบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะอ่าจบจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฟังเพลินๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ